เทนฮากรายงานเองสี่แข้งแมนยูกลับมาทันฟาดบาร์เซโลนาแต่ขาดอีก สาม จากอาการบาดเจ็บลุ้นตีตั๋วเข้ารอบยูโรปาลีก ควันหลงก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดในศึกยูโรปาลีกเกมที่ สอง รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายพบกับบาร์เซโลนาซึ่งเกมแรกที่คัมนูเสมอกันมา สองต่อ สอง ล่าสุดเอริกเทนฮากกุนซือของปีศาจแดงเปิดเผยว่าได้ลิซานโดรมาติเนสและมาเซลซาบิเซอร์สองนักเตะที่ได้รับโทษแบนในเกมแรกที่คัมนูกลับมาคืนทีมในเกมนี้และจะยังคาดการณ์ว่าจะได้แฮร์รี่แม็กไกวร์และแอนโทนีกลับมาจากอาการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามจะยังขาดอองโทนี่มาซิยาน ดอนนี่ฟานเดอร์เบกและคริสเตียนอีริกเซนที่ยังไม่หายเจ็บอีกเช่นเดิมขณะที่เว็บไซต์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าฝั่งของบาร์เซโลนาจะขาดกบีจากการโดนใบเหลืองในเกมที่แล้วทำให้ติดโทษแบนเกมนี้และอุตมานเดมเบเล่ที่ยังไม่หายเจ็บ ขณะที่เป็นดีหายจากอาการบาดเจ็บคาดว่าจะกลับมาลงเล่นได้ในเกมนี้โดยเกมชี้ชะตากับบาร์เซโลนาหาทีมที่เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะเกิดขึ้นในคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย